Hi Bakery สวัสดีค่ะ ใกล้จะถึงเทศกาลวาเลนไทน์แล้วนะคะ ก็ชวนมาทำขนมสตรอเบอรี่ชีสพายขนมรูปหัวใจ แล้วก็มีซอสสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ ลงวัตถุดิบไว้ให้ที่คำอธิบายแล้วสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการทำซอสสตรอเบอรี่กันก่อนนะคะ สูตรนี้ซอสใสลูกสตรอเบอรี่ไม่เละ สามารถที่จะเอาสูตรนี้ไปเป็นท็อปปิ้งแล้วก็เอาไปประกอบกับขนมอื่นๆได้อีกค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำกับสตรอเบอรี่นะคะ เอาสตรอเบอรี่ออกมาจากฟรีซแล้วใส่ลงไปได้เลยนะ ไม่ต้องรอให้ละลายก่อนค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเนื้อสตรอเบอรี่ที่เราได้เนี่ยมันน้อยเกินไป เราก็สามารถที่จะเอาเนื้อสตรอเบอรี่มาใส่เพิ่มได้นะ จากนั้นเราก็จะปล่อยให้สตรอเบอรี่เนี่ยตั้งไฟไปเรื่อยๆจนเดือดนะคะ เราจะต้องรอให้เขาเดือดนิดนึงเนื่องจากสตรอเบอรี่เนี่ยขึ้นราง่ายนะ ถ้าเขาไม่เดือดจัดๆนะคะ ก็จะทำให้ซอสของเราเก็บได้ไม่นานแล้วก็จะเสียง่ายค่ะ พอสตรอเบอรี่ของเราเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เราจะไม่ต้มจนนานเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้สตรอเบอรี่ของเราเละได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เทใส่ตะแกรงแบบนี้ค่ะ เราจะกรองเอาเนื้อพักไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปปรุงต่อค่ะ น้ำที่เราแยกไว้นะคะ ก็เทกลับลงไปใส่หม้อนะ ส่วนเนื้อก็วางพักเอาไว้แบบนี้ค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ที่ได้เราก็นำไปตั้งไฟนะคะ ตอนนี้เพิ่งเปิดไฟนะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนค่ะ สตรอเบอรี่ที่นำไปต้มแล้วสีเขาจะซีดๆนะคะ ไม่สวยดังนั้นเราจึงต้องใส่สีผสมอาหารลงไปนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะ ค่อยๆใส่ไปทีละหน่อยแล้วลองผสมดูค่ะ อย่าใส่ลงไปทีละเยอะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเข้มเกินไป สีที่ไฮใช้วันนี้เป็นสีแดงราสเบอร์รี่ค่ะ คนจนสีละลายดีนะคะ จากนั้นเราก็เอาไปตั้งไฟได้เลย ตอนนี้เราจะต้มไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลละลายจนหมดค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมใส่แป้งค่ะ แป้งที่ใช้วันนี้จะเป็นแป้งกวนไส้ ข้อดีของแป้งกวนไส้คือมีความใสแล้วก็จะไม่คืนตัวนะคะ ถ้าใครใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดเขาจะมีความหนืดแต่ว่าอาจจะคืนตัวแล้วก็ขุ่นกว่านี้ค่ะ เราจะค่อยๆเทแป้งแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเทลงไปพรวดเดียวนะ เพราะว่าแป้งอาจจะไม่ละลายและจับตัวเป็นก้อนได้ค่ะ เทไปแล้วก็คนไปแบบนี้จนกระทั่งแป้งหมดเลยค่ะ ไปเรื่อยๆจนกระทั่งซอสเดือดดีนะคะ พอเดือดได้แบบนี้แล้วเราก็เอาลูกสตรอเบอรี่ที่เราพักไว้ตอนแรกใส่ลงไป คนให้ลูกสตรอเบอรี่และซอสเนี่ยเข้ากันค่ะ ใส่เนื้อสตรอเบอรี่ไปแล้วก็กวนต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดหน่อยนึงนะ พอเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลย เราสามารถชิมและเพิ่มรสได้ตามที่ต้องการนะคะ ไฮก็เติมมะนาวลงไปเล็กน้อยนะ พอได้รสตามที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็วางพักไว้ พอเย็นเราก็สามารถเอาไปราดขนมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตัวชีสพายกันค่ะ วันนี้ฐานแครกเกอร์ไฮใช้เป็นของยี่ห้อนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด 5 ห่อค่ะ ใครที่ไม่มีเครื่องปั่นสามารถเอาไปใส่ถุงแล้วใช้แบบไม้ทุบเอาก็ได้นะ แต่ว่าต้องให้มันละเอียดละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาตัดขนมแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวฐานแครกเกอร์ไม่แตกค่ะ สามารถเลือกแครกเกอร์ยี่ห้อที่ชอบได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าแครกเกอร์เค็มแล้วเราก็ใช้เป็นเนยจืดนะ แต่ถ้าเกิดว่าแครกเกอร์มันจืดเราก็สามารถเติมเกลือลงไปตอนที่เราละลายเนยได้เลยค่ะ เราจะใส่เนยละลายลงไปในแครกเกอร์แล้วเราก็จะคนผสมให้เข้ากันนะคะ พอคนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเทลงพิมพ์ค่ะ ใครที่ใช้เนยเค็มแนะนำว่าไม่ต้องเติมเกลือแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวฐานแครกเกอร์ของเราจะเค็มเกินไปค่ะ คลุกเนยกับแครกเกอร์จนกระทั่งเข้ากันดี จากนั้นก็นำไปเทใส่พิมพ์ พิมพ์ที่ไฮใช้วันนี้เป็นพิมพ์รูปหัวใจแบบถอดก้นได้นะคะ ขนาด 6 นิ้ว ใช้พิมพ์ถอดก้นเนี่ยมันก็จะง่ายเวลาเราถอดขนมออกมานะ เทลงไปแล้วพยายามเกลี่ยให้เท่าๆกันกดให้แน่นนะคะ แล้วก็นำไปแช่ freeze ไว้ ในขั้นตอนการกดเนี่ยไฮลืมถ่ายนะคะ ต่อมาเป็นส่วนของชั้นครีมชีสนะคะ ใช้เจลาตินแล้วก็นมผสมกันระวางพักไว้สักประมาณ 20 นาที เราจะรอให้ตัวเจลาตินเนี่ยเขาอิ่มน้ำก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเจลาตินเนี่ยไปเข้าไมโครเวฟ 800 วัตต์ประมาณ 20 วินาที เพื่อที่จะละลายเจลาตินค่ะ ระหว่างที่เรารอให้เจลาตินอิ่มตัวนะคะ เราก็มาตีครีมชีสกัน ครีมชีสอันนี้ก็คือต้องวางเอาไว้ด้านนอกก่อนนะ เพื่อที่จะรอให้ครีมชีสเขานิ่ม แล้วก็จะได้ตีง่ายๆค่ะ วันนี้ใช้เป็นเครื่องตีมือถือนะคะ สามารถตี speed สูงได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตะกร้อมือค่อยๆตีไปก็ได้นะคะ เราก็ตีไปจนกระทั่งตัวครีมชีสเขาเนียนค่ะ ตีเสร็จแล้วก็กวาดอ่างเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ตเนี่ยสามารถเลือกเป็นยี่ห้อที่ชอบได้เลยนะ ถ้าใครอยากจะ healthy หน่อยก็สามารถเลือกที่เป็นแบบ low fat ก็ได้ค่ะ ตีครีมชีสและโยเกิร์ตให้เข้ากันดีนะคะ พอได้เนื้อเนียนแบบนี้แล้วเราก็มาปรุงรสด้วยนมข้นหวานค่ะ ความชอบสามารถเพิ่มได้ลดได้ตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ตัวเจลาตินลงไป เจลาตินเนี่ยเราไปละลายมาเรียบร้อยแล้วนะ ใช้ไมโครเวฟประมาณ 800 วัตต์นะคะ 20 วินาทีในการละลาย ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันและเนียนดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วลองชิมดูนะ ไฮชิมแล้วอยากจะให้เขามีความเปรี้ยวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ไฮก็เติมมะนาวลงไปค่ะ ใส่มะนาวลงไปแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ชิมแล้วได้รสที่พอใจแล้วเดี๋ยวเราก็จะเทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ นำตัวแครกเกอร์ที่เราแช่ freeze ไว้ออกมานะคะ จากนั้นเราก็เทครีมชีสลงไป เทลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกระแทกพิมพ์ด้วยนะ เนื้อของครีมชีสเขาจะได้ลงไปติดแน่นอยู่กับฐานค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ตัวพายซิลิโคนเนี่ยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยหน้าเขาเพื่อที่จะทำให้หน้าครีมชีสของเขาเนี่ยมีความเรียบมากขึ้น ถ้าเกิดมองแล้วยังมีฟองอากาศฟองใหญ่ๆนะคะ สามารถใช้ไม้จิ้มฟันค่อยๆจิ้มไล่ฟองอากาศได้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการแต่งหน้าขนมนะคะ ไฮจะใช้น้ำซอสที่กวนไว้ตอนแรกนะคะ มาหยดลงไปบนครีมชีส จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันค่อยๆลากไปให้เกิดเป็นลายค่ะ ได้ลายตามที่พอใจแล้วนะคะ ตอนนี้สตรอว์เบอรร์รีชีสพายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังทานไม่ได้นะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวก่อนค่ะ ใช้เวลาในการเซตตัวประมาณ 4-5 ชั่วโมง หรือใครจะแช่ข้ามคืนก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเช้าแล้วนะ ไฮแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนเลย เช้ามานะคะ เราจะทำการแกะออกจากพิมพ์ ไฮใช้เป็นพายซิลิโคนตรงด้านปลายที่เขาบางๆนะคะ แซะไปรอบๆก่อนนะ เพื่อจะให้เขาหลุดออกจากพิมพ์ได้ง่ายค่ะ ด้านล่างไฮจะรองไว้ด้วยกระป๋องคุกกี้นะคะ ดันตัวเค้กเอาไว้ก่อน จากนั้นก็ถอดพิมพ์ออกมาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดพิมพ์ด้านล่างกันนะคะ ไฮใช้เป็นสปาตูล่าค่อยๆแงะนะ ตัวแครกเกอร์เขาก็จะไม่ได้ติดกับตัวพิมพ์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็ยกออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ เวลาทานก็จะเสิร์ฟพร้อมกับซอสสตรอเบอรี่นะคะ ใครที่เอาสูตรไปทำแล้วมีปัญหาอะไรอยากจะสอบถามนะไฮก็แปะลิงก์กลุ่มทั้ง Facebook และ LINE เอาไว้ให้แล้วนะคะ สามารถเข้าไปจอยกันได้เลย พิกัดของต่างๆ วางไว้ให้ในรายละเอียดแล้วค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Hi Bakery กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ